สวัสดีค่ะ พี่ชื่อโตค่ะ เรียกพี่ว่าพี่โตก็ได้ พี่สอนคณิตศาสตร์อยู่ที่เว็บไซต์ dektalent dot com ค่ะ สำหรับวิดีโอตัวนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สปรับพื้นฐานคณิตศาสตร์ ซึ่งคอร์สนี้เป็นคอร์สฟรีค่ะ น้องๆทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากด้วย ก่อนเรียนพี่อยากให้ไปดาวน์โหลดชีตก่อน ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วอยู่ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้แหละนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องดาวน์โหลดแล้วพร้อมแล้วก็ไปเรียนกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองบ้างนะคะ ยากขึ้นนิดนึงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จงทำให้เป็นรูปอย่างง่าย แล้วก็มีเลขชี้กำลังเป็นบวก ดูข้อหนึ่งเลยนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นสองยกกำลังลบหนึ่งบวกกับสามยกกำลังลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง แบบนี้เรากระจายกำลังสองเนี่ยเข้าไปข้างในได้ไหม กระจายไม่ได้ กระจายไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า เป็นผลบวก มันบวกกันอยู่ กระจายไม่ได้นะ ต้องบวกข้างในให้เสร็จก่อน แล้วค่อยกระจายเข้าไป ที่กระจายได้คือต้องเป็นผลคูณนะคะ ระวัง ก็จะต้องทำข้างในก่อน ก็สองยกกำลังลบหนึ่งก็พลิกลงมากลายเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังหนึ่ง หรือก็คือหนึ่งส่วนสองพี่ไม่เขียนแล้วนะ นะคะสามยกกำลังลบหนึ่งก็พลิกลงมาเป็นหนึ่งส่วนสาม แบบนี้ ทั้งหมดยกกำลังสอง คิดข้างในก่อนก็คือบวกเศษส่วนธรรมดา หาคอรนอได้หก นะคะสามขึ้นไปคูณได้สาม สองขึ้นไปคูณได้สอง สามบวกสองได้ห้า ห้าส่วนหกทั้งหมดยกกำลังสอง แบบเนี้ย นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาคิดห้ากำห้ากำลังสองก็ทีเนี้ยกระจายได้ละ มันเป็นผลหารละ กระจายได้ ห้ายกกำลังสองได้ยี่สิบห้า หกกำลังสองได้สามสิบหก ตอบแล้วค่ะ ดูข้อสองบ้างนะคะ ข้อสอง เหมือนเดิมค่ะ ตัวเนี้ยลบหนึ่งก็กระจายเข้าไปข้างในไม่ได้ เพราะว่าเป็นผลบวกอยู่นะคะ ต้องจัดการให้เรียบร้อยซะก่อนนะ เฉพาะ ตัวในนี้ ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วน a a กำลังลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วน a b กำลังลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วน b แล้วทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนด้วย a คูณ b เขียนนี้ก่อน ดูที่เศษก่อนนะคะ ที่เศษ เราก็จัดการ หาคอรนอก็คือ a คูณ b นั่นแหละ แล้วก็จะเป็น b บวก a ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งแบบนี้ นะคะ หาคอรนอเป็นการบวกเศษส่วนธรรมดา มันเป็นตัวแปรมันจะดูยากขึ้นนิดนึงนะคะ พอหาคอรนอได้เสร็จแล้วก็เหมือนกับคูณไขว้นะคะ เป็นการบวกเศษส่วน เสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อ ตัวนี้นะคะเรากระจายกำลังลบหนึ่งเข้าไป เรามองอันนี้เป็นก้อน มองเป็นก้อนนะ ก็จะเป็น b บวก a ยกกำลังลบหนึ่ง พี่ไม่ได้กระจายเข้าไปที่ผลบวกนะพี่มองตัวนี้เป็นก้อน ส่วนด้วย a คูณ b ยกกำลังลบหนึ่ง ส่วนด้วย a คูณ b แบบนี้ โอเคนะ เสร็จแล้วนะคะ เราดูที่เราดูที่ตัวนี้นะ เราจะย้ายสลับที่กัน ก้อนเนี่ยทั้งก้อนถ้าเราสลับไปเป็นเศษตอนนี้อย่าเพิ่งดู เอ บี ตัวล่างดูแค่เศษส่วนนี้ก่อนก้อนนี้ทั้งก้อนถ้าเราสลับขึ้นไปเป็นเศษเนี่ยกำลังจากลบหนึ่งก็จะกลายเป็นบวกหนึ่ง ก้อนเนี้ย ก้อนนี้ทั้งก้อนก็เอาลงมายกกำลังลบหนึ่งก็จะกลายเป็นบวกหนึ่ง โอเคนะสลับสลับที่กัน นะคะก็จะได้ออกมาเป็น เอ บี ส่วนด้วย b บวก a ที่เป็นยกกำลังหนึ่งไม่เขียนแล้ว นะคะ อย่างนี้ เสร็จแล้วจริงๆอันนี้มันมีส่วนหนึ่งอยู่ถูกไหมจริงๆมันมีส่วนหนึ่งอยู่ ก็เป็นเศษซ้อนหารพลิกกลับขึ้นไป ก็ใช้ เอ บี ส่วนด้วย b บวก a คูณอยู่กับ พลิกขึ้นไปเป็นหนึ่งส่วน a คูณ b ตัดกันได้ สรุปอันนี้ตอบแค่หนึ่งส่วน b บวก a ตอบแล้วค่ะ ข้อสามค่ะข้อสามเป็นเลขชี้กำลังเป็นแบบเศษส่วนนะคะเราดูที่ตัวนี้ซะก่อนนะคะแปด แปดเนี่ยมันยังไม่ได้แบบเป็นฐานที่แบบต่ำที่สุดอะเราสามารถทำให้มันต่ำกว่านี้ได้แปดก็คือสี่คูณสอง สี่ก็คือสองคูณสองเพราะฉะนั้นแปดคือสองยกกำลังสาม นะคะเราก็เขียนใหม่แปดเนี่ยเขียนเป็นสองยกกำลังสามซะ แล้วก็ยกกำลังซ้อนเข้าไปกับลบสองส่วนสามของเดิม ยี่สิบเจ็ดก็เหมือนกันยี่สิบเจ็ดเนี่ยคือเก้าคูณสาม เก้าคือสามคูณสามเพราะฉะนั้นยี่สิบเจ็ดก็คือสาม สามตัวก็เป็นสามยกกำลังสาม แบบนี้เราก็จะเขียนว่าคูณกับสามยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังของที่เขาเขียนมาหนึ่งส่วนสาม สังเกตนะแปดตอนนี้เปลี่ยนเป็นสองยกกำลังสามแล้วยี่สิบเจ็ดเปลี่ยนเป็นสามยกกำลังสาม นะคะไม่มีค่าอะไรเปลี่ยนไปนะคะแค่แบบเขียนอีกแบบหนึ่งเฉยๆนะเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูว่า เลขชี้กำลังเวลามันซ้อนกันแบบนี้เขาให้เอามาคูณกันถูกป่ะนี่ก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่าข้อนี้มันซ้อนกันแบบ advance นิดนึงคือว่ามันเป็นเศษส่วน นะคะเราก็อาจจะเจอได้ในแบบตอนเรียนม.ปลายต่อๆไปเจอบ่อยเลยแหละ ก็จะกลายเป็นสองยกกำลัง สามคูณกับขอเสียเขียนด้วยสีแดงลบสองส่วนสาม ตัวนี้ก็จะเป็นสามยกกำลังสาม คูณกับ หนึ่งส่วนสาม แบบนี้ นะคะแล้วมันตัดกันได้ไง มันก็คือเศษส่วนอะ คูณกับอย่างเงี้ยมันก็ตัดกัน ตกลงอันนี้เหลือสองยกกำลังลบสองเท่านั้นเองคูณกับสามยกกำลังหนึ่งก็คือสามไม่เขียนแล้วนะ อืมไม่นิยม เขียนใหม่ไม่ชอบไม่ชอบเลขชี้กำลังติดลบสามเป็นบวกดีอยู่แล้วไว้ตรงนี้แหละสองยกกำลังลบสองก็พลิกลงไปพลิกลงไปกลายเป็นสองยกกำลังสอง เขียนอีกนิดนึงก็คือสาม สอง สองได้สี่สรุปอันนี้ก็คือสามส่วนสี่นั่นเองตอบแล้วค่ะ มาดูข้อสี่บ้างนะคะข้อสี่เป็นเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนนะคะทีนี้ลองดูดีๆตัวนี้เป็นเก้านะคะเก้าสามารถทำให้เป็นสามยกกำลังสองได้เราก็จัดการ จัดการตัวที่เราจัดการได้ไปก่อนก็คือ พวกสอง สองยกกำลังนะคะ ของตัวเศษก่อนสองยกกำลังลบสองส่วนสาม ตัวนี้เป็นส่วนอยู่เป็นลบห้าส่วนสามพลิกขึ้นไปเป็นเศษก็จะกลายเป็นบวก ห้าส่วนสาม นะคะเด้งขึ้นเด้งลงนี้ต้องทำได้แล้วนะคือว่าเครื่องหมายจะเปลี่ยนถูกปะ อยู่ข้างล่างเป็นลบขึ้นไปข้างบนก็กลายเป็นบวกตัวนี้ถ้าลองเอาตัวนี้ลงมาข้างล่างจากลบสองส่วนสามก็ลงมากลายเป็นบวกสองส่วนสาม แบบนี้ นะคะ อ่ะเสร็จจบไปของพวกสองทีนี้คูณกับพวกสาม สามยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ แอบมาแปลงตัวนี้ซะก่อนตัวนี้นะคะแอบมาทำข้างล่าง มันก็คือสาม ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังห้าส่วนแปด ปะ เออ เขียนดีกว่าเนาะจะได้ไปกันทีละขั้น สามยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังห้าส่วนแปด จัดการตัวนี้ซะ ตัดกลับมาที่ตัวนี้ ส่วนเท่ากันอยู่แล้วก็เศษบวกกันเลยลบสองบวกห้าก็ได้สามก็เป็นสามส่วนสาม ซึ่งมันก็ตัดกันนะ ได้เท่ากับหนึ่ง นะคะ คูณกับตัวนี้สามยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ส่วนด้วยอันนี้ก็จะได้เป็นแบบคูณกันคือสามยกกำลังสองคูณกับห้าส่วนแปด ก็ตัดกันได้อีกสอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดก็เหลือสามยกกำลังห้าส่วนสี่อีกนิดนึงสองยกกำลังหนึ่งก็เขียนเป็นสองรอไว้สามยกกำลังหนึ่งส่วนสี่รอไว้ ตัวนี้คืออะไร นะคะตัวนี้คือสามยกกำลังห้าส่วนสี่พลิกขึ้นไปเลยค่ะกลายเป็นลบ ห้าส่วนสี่ ทันนะคะ ตัวนี้ตัดกันแล้วเหลือสามยกกำลังห้าส่วนสี่พลิกขึ้นไปก็จะกลายเป็นลบ นะคะ ก็จะเป็นสองคูณอยู่กับสามยกกำลัง นี่ส่วนเท่ากันอยู่แล้วหนึ่งลบห้าก็ได้ลบสี่ ส่วนสี่ก็ตัดกันดิ เหลือลบหนึ่งระวังเครื่องหมายด้วย สามยกกำลังลบหนึ่งพลิกลงมาอีกสองอยู่ข้างบนดีอยู่แล้วสามยกกำลังลบหนึ่งพลิกลงมาเป็นสามยกกำลังหนึ่งไม่เขียนแล้ว เขียนแค่นี้ ตรงนี้เขียนแล้วจะไม่เท่ เขียนไว้ให้หน่อยก็ได้ ถูกไหมมันก็คือสองส่วนสามนั่นแหละ ตอบแล้วค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถที่จะเข้ามาถามพี่ได้โดยตรงนะคะ ที่เว็บไซต์ dektalent dot com หรือจะเป็น Twitter หรือว่า Facebook ของพี่ก็ได้ค่ะ